สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามเปิดเกมส์นะครับไปดูความเคลื่อนไหวตลาดซื้อขายนักเตะในยุโรปโดยเฉพาะพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังคึกคักเลยทีเดียวนะครับติดตามพร้อมกีฬาอื่นๆด้วยครับ
สื่ออังกฤษอย่าง The Athletic รายงานว่าแมนยูไนเต็ดได้อัพข้อเสนอของพวกเขาเพิ่มเป็น เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ครับ เพื่อที่จะคว้าตัวไบรอัน เอ็มเบอโมจากเบรนท์ฟอร์ดให้ได้ และจากก่อนหน้านี้พวกเขายื่นข้อเสนอสองครั้ง ตั้งแต่ตัวเลข สี่สิบห้า ล้านปอนด์และ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ก็โดนเบรนท์ฟอร์ดปฏิเสธเช่นกัน อย่างไรก็ตามล่าสุดแมนยูยื่นข้อเสนอ ขอซื้อเอ็มเบอโมอีกรอบครับด้วยเงิน หกสิบห้า ล้านปอนด์พ่วง add-on อีก ห้า ล้านปอนด์ สำหรับไบรอัน เอ็มเบอโมกองหน้าทีมชาติแคเมรูนวัย ยี่สิบห้า ปี เหลือสัญญากับเบรนท์ฟอร์ดอีกแค่ปีเดียวครับ โดยฤดูกาลล่าสุด เอ็มเบอโมทำผลงานยิง ยี่สิบ ประตูและ แปด แอสซิสต์จากการลงเล่น สามสิบแปด เกมในลีก ขณะที่ลิเวอร์พูลแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลก่อนยื่นข้อเสนอแรกขอซื้ออูโก เอกิติเก้กองหน้าของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในบุนเดสลีกาเยอรมัน แต่แฟรงก์เฟิร์ตแจ้งกลับไปแล้วว่าพวกเขาต้องการเงินมากกว่าข้อเสนอดังกล่าว คาดว่าทีมเยอรมนีต้องการค่าตัวเอกิติเก้ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ล้านปอนด์ครับ แต่การเจรจาของทั้งสองทีมก็ยังดำเนินต่อไป สำหรับอูโก เอกิติเก้กองหน้าชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสาม ปีทำผลงานยอดเยี่ยมกับแฟรงก์เฟิร์ตในฤดูกาลก่อนครับ เขาติดทีมยอดเยี่ยมของลีกเยอรมนีด้วย มาดูความเคลื่อนไหวกีฬาในบ้านเราครับคุณสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในงานแถลงข่าวศักยภาพทัวร์นาเมนต์กีฬาไทย ดับเบิลยู จี พี วัน เบอร์หนึ่งพื้นน้ำโลก
เห็นระบบของการแข่งขัน
พร้อมด้วยพลตำรวจเอกเดชณรงค์สุทธิชันบัญชา
ระบบของการ
นายกสมาคมกีฬาเจ็ตสกีแห่งประเทศไทย
ขออนุญาต
สำหรับ World Grand Prix วันทัวร์นาเมนต์เจ็ตสกีของไทยเป็นมหกรรมกีฬานานาชาติที่เจ้าของลิขสิทธิ์เป็นคนไทยครับมีเป้าหมายสำคัญขับเคลื่อนตลาดธุรกิจกีฬาเจ็ตสกีโลกที่มีมูลค่ากว่า เก้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทต่อปีคาดว่าจะสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจอุตสาหกรรมกีฬาส่งออกและการท่องเที่ยวได้มากกว่า สี่พัน ล้านบาท สำหรับการแข่งขันเจ็ตสกีรายการ ดับเบิลยู จี พี วัน Water Jet World Series สนามเปิดฤดูกาลจัดขึ้นที่เมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น ส่วนสนามที่สองแข่งที่เบลเยียม ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ และสนามสุดท้ายระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่เมืองพัทยา คุณสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพูดถึงกีฬาซีเกมส์ทุกอย่างจะเรียบร้อยทันกรอบเวลาที่กำหนดก่อนการแข่งขัน เก้าถึงยี่สิบ ธันวาคมซึ่งกีฬาเจ็ตสกีในซีเกมส์ก็แข่งที่เมืองพัทยาครับ
ครม.ได้อนุมัติงบกรอบวงเงินไปแล้วนะครับ สองพันห้าสิบห้า ล้านนะครับในการจัดแล้วเดี๋ยวก็จะมีการเบิกจ่ายออกมาเรื่อยๆนะครับ ประมาณกลางเดือนนี้นะครับจะจะทราบ Entry for by name แล้วว่าจะมีนักกีฬาทั้งหมดกี่คนกี่ชาตินะครับแล้วก็กี่ชนิดกีฬา
สำหรับมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งแรกในรอบ สิบแปด ปีที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับจะจัดใน สาม เมืองที่กรุงเทพชลบุรีและสงขลา เก้าถึงยี่สิบ ธันวาคมปีนี้นะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาว่ากันในเปิดเกมส์กับผมณัฐวัฒน์ อิงควิธาลาไปก่อนสวัสดีครับ